เขาทักว่าหนุ่มขึ้น เราก็ลองคิดว่าสงสัยผมเราหนาขึ้นมั้ง
ก็ happy ก็คือตามที่เราคาดหมายเลยจริงๆ
ตื่นเช้ามาเราสามารถออกไปได้เลยโดยที่แบบไม่กังวลเกี่ยวกับผม
รู้สึกประทับใจมาก ขอบคุณนุชขอบคุณพี่ลาล่าที่แนะนำพี่หมอให้มาเจอ
ผมมีปัญหาผมร่วง ผมบาง ผมเส้นเล็กทำให้ก้มศีรษะจะเห็นหนังศีรษะทันทีเลย สิ่งที่คุณหมอมาฉีดในโปรแกรม Premium Hair Booster
พี่นินฉีดไปให้ในครั้งแรกครับประมาณ1เดือนกลับไปก็ให้แฟนดูให้เราไม่ได้บอกเขาว่าเราไปฉีดอะไรมาเรามีผมบางช่วยดูให้หน่อยว่าผมบางตรงไหนเขาบอกว่าไม่เห็นมีเลย
ถ้าเจมได้เจอพี่หมอก่อนเจมคิดว่าผมเจมจะพอมากกว่านี้เจมจะได้ผมที่หนามากกว่านี้ด้านหลังเนี่ยคือผมเจมไม่พอแล้วพี่หมอแนะนำให้ฉีด Premium Hair Booster ครับ
ถ้าคนมีปัญหาน้อยๆตามอายุตามวัยเริ่มร่วงเริ่มบางก็คือ
เริ่มร่วงเริ่มบางหรือว่ามีแค่ผมบางก็คือใช้ตัวนี้ได้เลย
มาบำรุงไว้
คือเราต้องการที่จะรักษาระดับของเส้นผมไม่ให้ผมมันร่วงผมมันบางอะฮะเพราะฉะนั้นโซนที่ไม่ได้ปลูกเนี่ยอนาคตอาจจะเกิดขึ้นได้
ปลูกผมแล้วแต่ก็ยังคงมาฉีดบำรุงต่อเนื่อง
Maintain.
มันอ้วนขึ้นหนาขึ้น คุณหมอบอกว่ามันเหมือนใส่ปุ๋ยลงไปให้ต้นไม้ ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 เวลาถ่ายรูปเห็นหนังศีรษะน้อยลงเรื่อยๆ มั่นใจในเทคนิคของคุณหมอ มั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น